พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาประมงมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเป็นการพัฒนาห้องเก็บตัวอย่างเพื่อใช้ประกอบในการเรียนการสอนในหลักสูตรสาขาประมงคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีซึ่งคณะทำงานวิจัยได้เริ่มจัดเก็บตัวอย่างจากตัวอย่างที่เก็บรวบรวมส่วนตัวก่อนปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า และตัวอย่างที่ได้จากงานวิจัยต่างๆจากปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จนถึงปัจจุบันโดยเฉพาะอย่างยิ่งการสำรวจทรัพยากรประมงในพื้นที่เขื่อนปากมูลความหลากหลายของปลาในจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งมีตัวอย่างสัตว์น้ำกว่า หนึ่งแสน ตัวอย่างห้องปฏิบัติการและห้องพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาประมงมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีได้เปิดบริการแก่ผู้ที่สนใจทั้งในประเทศและต่างประเทศเสมอมาและได้จัดอบรมในระดับนานาชาติเกี่ยวกับการจัดการตัวอย่างและวิเคราะห์ชนิดพันธุ์ปลาหลายครั้งการบริหารจัดการการเก็บตัวอย่างให้อยู่ในมาตรฐานเก็บรักษาตัวอย่างและประมวลผลข้อมูลของตัวอย่างให้อยู่ในรูปแบบที่สามารถตอบสนองความสนใจต่อสาธารณะมีความสำคัญเพื่อพัฒนาพื้นที่ทางวิชาการนี้เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้และอบรมที่สำคัญในอนาคตผู้ที่สนใจสามารถเยี่ยมชมได้ที่ชั้น สาม อาคารคณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี
อืม
จริงๆก็สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือชุมชนหรือว่าชาวบ้านเนี่ยครับ เพราะชาวบ้านเนี่ยก็มีภูมิปัญญาของชาวบ้านที่จะรู้จักใช้ทรัพยากร
ค่ะ
ผมคิดว่าผมคงไม่ได้ปลาหลายชนิด
อืม
ถ้าผมไม่นั่งลงทำงานร่วมกับชาวบ้าน
โอ
เพราะชาวบ้านเขาอยู่กับมันครับ
้ ต้องไปคลุกคลีเลยใช่ไหม
ครับเราก็
กินนอนกับชุมชนเลย
<laughs> เราก็ทำงานอยู่ในระดับเดียวกันนะครับ ไม่ว่าเราจะเป็นอาจารย์เป็นนักวิจัย หรือว่าชาวบ้านที่อยู่ในชุมชน
อืม
ผมว่าถ้าเรานั่งคุยกันเหมือนเรานั่งกินข้าวร่วมพาข้าวเดียวกันเนี่ย
อืม
ไอการที่จะทำงานร่วมกันหรือได้ข้อมูลมา เพื่อบริหารจัดการต่างๆนี้เราจะมีความชัดเจนมากขึ้น ซึ่งผมว่าในหลาย ๆงานหลาย
อืม
ๆ ด้านของมหาวิทยาลัยอุบลเนี่ยเรามีภาพนี้ชัดเจนมากครับ
ค่ะ